ร่วมสร้างนักสำรวจโดยน้ำดื่มตราสิงห์
เอ๊ะวันนี้ใครชวนกิ๊กมาอ่านหนังสือนะ
อุ๊ยขอโทษทีนะกุ๊กกิ๊ก เมื่อกี้คุณลุงเขาไลน์มาถามว่า อะไรเอ่ย หัวลงดิน ตีนชี้ฟ้า กลางวันชอบยืน กลางคืนชอบหาอาหาร เจนก็เลยคิดนานไปหน่อย
อืม ก็ค้างคาวไง
โอ้ยจริงด้วยค้างคาว งั้นเจนไลน์ไปบอกคุณลุงก่อนนะ ค้างคาว
อืมก็แปลกดีนะทำไมค้างคาวนอนห้อยหัวได้แต่คนนอนไม่ได้
กิ๊กสงสัยเหมือนกับที่คุณลุงตั้งข้อสังเกตเอาไว้เลยล่ะ ว่าทำไมค้างคาวมันถึงนอนห้อยหัวได้โดยไม่เป็นอะไร ถ้าเกิดเป็นคนเราหรือไม่ก็เป็นสัตว์อื่นๆนะ นอนห้อยหัวนานขนาดนั้นน่ะ เลือดต้องไหลลงสมองจนอาจเป็นอันตรายได้เลยล่ะ เออ แล้วคุณลุงน่ะเขาบอกว่าให้เราไปลองหาความรู้จากในหนังสือหรือว่าเว็บไซต์เด็กดี มาหาคำตอบว่ามันอาจจะเกี่ยวกับสรีระร่างกายของค้างคาวหรือเปล่า งั้นเราไปหาคำตอบกันดูไหม
ได้เลยงั้นกิ๊กขอไปนอนแป๊บหนึ่งนะจะลองนอนห้อยหัวแบบค้างคาวอ่ะ
โอ้ยกิ๊กนี่ขี้เล่นจังเลย ไปหาคำตอบกันแล้วไปอวดคุณลุงกันว่าเรามีคำตอบด้วยปะเออกิ๊ก ทำไมค้างคาวมันไม่ยืนหลับล่ะ ทำไมมันถึงห้อยหัวหลับแบบนี้ล่ะ
อืมข้อนี้กิ๊กรู้นะจากที่ค้นในหนังสือเนี่ยเขาบอกไว้ว่าธรรมชาติเนี่ยสร้างเท้าและอุ้งเท้าให้มีขนาดเล็กเหมาะแก่การห้อยหัวมากกว่าการยืนขานั้นมีไว้เพื่อยึดเกาะเวลาพักผ่อนข้อต่อเส้นเอ็นที่ติดกับกรงเล็บจะทำงานอัตโนมัติทำให้เวลายึดเกาะนั้นแทบไม่เสียพลังงานเลย อืมแต่ส่วนว่าทำไมมันถึงนอนห้อยหัวได้เป็นเวลานานนี่กิ๊กก็ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันน่ะ
อืม งั้นเรามาหาในนี้กัน อืม นี่ไงเจอแล้ว ทำไมค้างคาวนอนห้อยหัวได้โดยไม่มีอาการเลือดตกหัว เป็นเพราะว่าค้างคาวมีระบบไหลเวียนเลือดที่ต่างออกไปจากสัตว์อื่น ก็คือมันมีระบบลิ้นหัวใจที่สามารถเปิดปิดได้ ทำหน้าที่บังคับไม่ให้เลือดไหลกลับลงมามากเกินไปจนเกิดเลือดคลั่งในสมอง ในขณะเดียวกัน หัวใจของมันเองก็จะปรับการสูบฉีดเลือดให้ค่อยๆช้าลงกว่าปกติ จึงทำให้มันสามารถนอนห้อยหัวได้ โดยที่ไม่เป็นอันตรายเลยล่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง อืมแล้วกิ๊กรู้มาว่าตำแหน่งที่มันใช้ห้อยหัวเนี่ยสามารถซ่อนตัวจากอันตรายได้อีกด้วยนะ เพราะมันจะจะเลือกตำแหน่งที่อับแสง อืมแล้วมันยังทำกิจกรรมอื่นๆจากการห้อยหัวด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน การผสมพันธุ์ หรือว่าการออกลูกด้วยล่ะ แบบนี้ต้องขอบคุณคุณลุงนะที่ได้ตั้งคำถามดีๆ ให้เราได้ความรู้จากการค้นหาคำตอบ
จริงด้วย งั้นเดี๋ยวเราโทรศัพท์ไปหาคุณลุงกันว่าเราได้ความรู้อะไรบ้างนะ